Don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. Don't stop, don't stop, don't stop.
ครับก็นั่นนะครับก็มาอยู่มาต่อกัน อี พี สองนะครับไม่ใช่ อี พี สองนี่เออวิดีโอเขาเรียกอะไรวะเออก็ อี พี สองก็ได้นะครับก็รื้อออกมาเสร็จที่เรียบร้อยนะครับนี่ เนี่ยตอนเพื่อนๆแกะสายอ่ะก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะคนรู้คนรู้แล้วถ้าคนมีความรู้ก็ ก็ ก็ดีไปนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จริงที่ไม่กล้าแกะสายออกจากรถ มันไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขาทำไซส์หัวปลั๊กอะมาให้ คือเสียบไปไปเสียบสลับกันไม่ได้นะครับมันจะมีหัวเล็กหัวใหญ่แล้วก็สายมันก็จะอยู่คู่อย่างเงี้ยครับสายตัวเนี้ยมันก็อยู่คู่กันนะครับ เราเสียบไม่ผิดแน่นอนครับตอนเสียบกลับนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับเออมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆสายจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็นี่ชุดสีสโมกเอกรอบสโมกของเรานะครับ ซื้อมา ห้าร้อย นะครับห้าร้อยเท่าไหร่ห้าร้อยห้าร้อยกว่าบาทนะครับ สนใจสั่งได้นะครับเพื่อนๆสั่งผมได้นะครับคนที่ขับ xmax นะครับอยากอยากทำวัยรุ่นตูดดำนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึงเออลืมอธิบายนะครับว่า ผมใช้อะไรในการ ไอ้นี่เดี๋ยวอาจจะมาอธิบายก่อนนะครับ อ่า ในไฟท้ายอะนะครับมันจะมี นะเห็นไหมล็อกล็อกตรงเนี้ย ล็อกนะครับให้ง้างออกนะครับ ก่อนจะง้างเราต้องเอาไป ทำในอุณหภูมิอะไรก็ช่างจะอบจะถ้ามาตรฐานอะเขาจะเขาจะอบกันนะครับ เขาจะอบ เขาจะเอาเข้าตู้อบนะครับมันจะมีตู้อบโดยเฉพาะนะครับไม่ใช่ไปเอาเข้าไมโครเวฟนะครับพังนะครับ มีใครบอกใครสอน <laughs> เดี๋ยวไปหาทำนะครับเดี๋ยวพัง ก็ของผมก็จะเป็นงบน้อยนะครับทำเองทำได้ง่ายๆทำเปลี่ยนเองนะครับ นี่ก็นี่ครับไดร์เป่าผมเมียนะครับไดร์เป่าผมเมีย แล้วก็วางวางลงไปนะครับวางไปในหาหากล่องไซส์ที่แบบพอดีนะครับหรือจะเอากล่องที่แบบว่าเป็นไซส์ใส่ได้สองอันก็ได้นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็แล้วก็ปิดใช่ไหมแล้วก็ปิดแล้วก็เป่าเอาความร้อนเป่าเข้าไปนะครับจนกว่ามันจะร้อนได้อุณหภูมิที่ที่กาวที่โรงงานเขาติดมาจะละลายนะครับแล้วเราค่อยเอาออกนะครับเพื่อนเพื่อน อ่าแล้วส่วนที่ดึงออกใช่ไหมแล้วเราอาจจะใช้กาวเดิมก็ได้นะครับกาวกาวเดิมมันมันก็ใช้ได้นะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีงบ ซื้อกาวมา เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่มันจะเป็นกาวแบบเหมือนกาวสองหน้าหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นเหมือนกาวสองหน้าครับติดในร่องตรงนี้อ่าเห็นไหมดำๆอ่ะเป็นเส้นดำๆนะครับตรงขอบนี่แหละครับคือกาวของมันกันน้ำเข้านะครับ พยายามใส่ให้ดีๆนะครับตอนใส่ ให้เซียนนะครับ ขออภัยในความแมวร้องนะครับจะตกสมองไหลอยู่ นะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับถ้าตกหล่นตรงไหนก็ คอมเมนต์ถามได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะขอเวลาเป่า เป่าให้มันร้อนนะครับ อบไปไม่ใช่เป่าอบให้มันร้อนนะครับแล้วก็ มาแกะกันนะครับเพื่อนๆแกะ แกะแล้วก็ เอาเปลี่ยนเนี่ยครับก็ง่ายๆครับตอนถ้าแกะได้แล้วก็มันก็ง่ายแล้วครับก็นั่นแหละ ก็ใส่แทนตัวสีนี้นะครับที่เปลี่ยนเพราะอะไรมันไม่สวยครับเพื่อนๆกรอบเดิมมันมามันไม่สวยจริงๆมัน มันเหมือนของเล่นเด็กอ่ะ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้สีมันออก ยังไงอ่ะสีไม่สดสีมันเหมือนรถเก่าอ่ะ มันก็เป็นแบบค่ายเขาน่าจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับมันก็มันก็บางสีมันก็สวยนะครับเพื่อนๆบางสีมันก็สวยนะครับไม่ได้ว่าจะโจมตีอะไรทั้งสิ้นแค่ไม่ชอบส่วนตัวเฉยครับ ส่วนตัวเฉย ชอบแบบดุๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนอบเสร็จแกะเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ก็ครับเพื่อนๆก็รื้อแต่ไม่ใช่รื้อก็เป่าออกมาแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับมันก็จะเป็นกาวเห็นไหม ถ้าเราไม่เป่ามันก็มันดึงออกไม่ได้นะครับมันแน่น คือกาวมัน แน่นมากเลยนะครับ เนี่ยถ้าถอดมาแล้วถ้าใครจะเปลี่ยนเนี่ยสีไฟก็ก็เปลี่ยนได้เลยนะครับเพราะว่าในไหนๆเราก็รื้อแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ใช้ไฟสีเดิมเนี่ยไม่เปลี่ยนนะครับ ก็นี่ นี่มันก็จะเลอะตรงนี้มันก็เลอะหน่อยแต่ว่าผมหาวิธีเช็ดออกอยู่แม่งกาวอืมคือสุดยอดอะ โคตรโคตรโคตรถ้าแห้งนะอย่าบอก คือเหนียวมากนะครับเนี่ยมันก็กาวก็มีอยู่ในร่องอยู่นะครับก็เราก็ใช้กาวอันเดิมก็ได้มันไม่ได้มีปัญหาครับ ก็เราใส่เข้าไปแล้วก็เราก็อบอีกครั้งครับอบให้มันละลายแล้วเราก็กดกดเข้าไป มันก็โอเคแล้วนะครับนี่ครับสภาพหน้าตาของกรอบเดิม กรอบเดิมก็จะนี่ เละ ครับกาวมันก็เขาใส่มาเยอะอยู่นะหยอดลงไปเยอะ โอเคครับเดี๋ยวนั่นแหละตัดไปตอนใส่อีกเลยเลยแล้วกัน ใส่เสร็จเรามาถ่ายให้ดูนะครับ
A few moments later.
อ่านะครับเพื่อนๆก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอบ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้กาวเดิมนะครับผม ก็พยายามกดให้มันเข้าล็อกเดิมนะครับดูอาจจะมีรอยนิดหน่อยครับไม่นิดละเยอะอยู่รอยแกะออกนะครับเพราะว่าอุณหภูมิ มันร้อน มันร้อนแบบไม่ร้อนจัดนะครับก็ก็เป็นครั้งแรกที่เปลี่ยนนะครับ นี่ ก็เสียตรงนี้นะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันเป็นกาวนะครับ แต่มันอยู่ข้างในไม่เป็นไรหรอก ก็ไม่มีใครมาสังเกตขนาดนั้นนะครับตัวนี้มันก็ชุดสีมันก็ปิดไปตรงเนี้ยมันไม่ได้ออกมาทุเรศขนาดนั้นนะครับ มาก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยว ตัดไปตอนผมใส่เลยแล้วกันนะครับใส่เสร็จเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า มันใช้เวลาใส่อีกนานนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผม มาถ่ายให้ดูอีกทีครับดุแค่ไหนสวยไหม ครับ ก็ตัดไปตอน ใส่เสร็จเลยแล้วกันนะครับ ครับเพื่อนๆก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ซิง นี่เลยครับก็จะประมาณนี้ เป็นไงบ้างสวยปะ สวยครับเพื่อนๆว่าสวยปะ นี่ครับดูด้านตรง ด้านตรงก็ประมาณนี้ครับ ไอตูดดำ โคตรดุอ่ะ ดุไหมดุมากเลยอะ ไฟก็ไฟก็จะหายไป ความสว่างหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เยอะมาก โคตรดุอ่ะสวยมากเลย โคตรชอบ โอ้ย นะครับเดี๋ยวเปิดไฟให้ดู ไฟเดียวไฟผ่ามา นี่ครับไฟก็จะประมาณนี้ นี่ครับเพื่อนๆว่าไงบ้าง โอเคนะครับมัน มันไม่ได้มืดเลย ก็เห็นปกติ ไฟเบรก ก็สว่างปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร สวยดี ครับเดี๋ยวไปสโลว์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปสโลว์ให้ดูก็เราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆขอบคุณครับ
Hello from the other side. I'm Must have called a thousand times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never, ever seem to be home. So hello from the outside.